สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะกับเกม Roblox ใน map Arm Wrestle Simulator map มันข้อนั่นเอง ตอนนี้ผมก็เล่นมาถึงระดับ Immortal แล้วนะครับ แล้วก็มีพลังอยู่ที่ 8.8 billion แต่ว่าตอนเนี้ยผมเพิ่งจะชนะเจ้าตัว Ripper Dog ไปได้ นี่ไงกด auto Ripper Dog มาดูกันพลัง auto ค่อนข้างจะสูสี เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันชนะไม่ขาดลอยนะ เราต้องงัดนานหน่อย นี่ไง งัดโฆษณาเลยโอเคได้ที่ 375,000 ครับ แต่ว่าขั้นต่อไปเนี่ยต้องใช้ rebirth ถึง 4 30,000 32 ล้าน ไม่ใช่ 30,000 ขั้นต่อไปเนี่ยต้องใช้อยู่ที่ 32 ล้าน จาก Immortal เป็น Deity ปะอันนี้ผมไม่รู้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วก็ตัวเกมนะครับ มีอัปเดตใหม่เป็นอีเวนต์ Ninja Egg ก็จะมีไข่ Ninja Panda Ninja Parrot ก็คือไอ้นกแก้วอะปะแล้วก็ Ninja Yeti Ninja Squirrel ก็คืออันนี้เป็นตัวเยติเนาะ Ninja Yeti ก็ตามชื่อเลยเยติตรงๆไอตัวที่มันตัวใหญ่ๆสีขาวๆอ่ะมีขนหนาๆสีขาวๆปะแล้วก็ Ninja Squirrel Squirrel นี่คือตัวกระรอก แล้วก็ Ninja Kraken Kraken นี่ก็เป็นตัวที่มันเป็นเหมือนปลาหมึกอะครับ มีหนวดเป็นสัตว์ประหลาดปลาหมึกอะไรพวกนั้นเนาะอ่ะเนี่ยครับเขาบอกว่าให้เรา defeat ได้รับไข่ทุกครั้งที่เราเสร็จ quest คล้ายๆกับอันที่แล้วเลยครับ อันนี้เป็น Space Gym Boss อันหนึ่ง อันนี้เป็น Space Gym Boss ใช่ไหมก็คือที่เนี่ยเลยครับ Space Gym Boss คือที่นี่ไอเนี่ยผมเพิ่งรู้มันคือ Space Gym เว้ยตอนแรกรู้ว่าเป็นจิมธรรมดา นั่นเป็น Space Gym แบบเป็นยานอวกาศใช่ไหมเป็นอวกาศเนาะแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือชนะ Beach Boss ก็คือในที่ต่อไปผมว่าเนี่ย ออกจากจิมเนี่ยจะเป็น beach เป็นทะเลเป็นชายหาดผู้ผิดได้เป็นชายหาดเนาะก็คือ Beach Boss ตอนเนี้ยผมลองทำดูแล้วเราก็ได้ไข่มาทั้งหมดอยู่ที่ 5 ลูก วิธีใช้นะครับ วิธีทำก็คือนี่เลยกด auto fight เหมือนเดิม เลือกสักตัวจากที่นี่ที่เพื่อนๆสู้ได้ อย่างของผมก็เลือก Scrap Trader เนาะง่ายสุด สู้ให้ครบ 3 ตัว อันนี้มันเคลียร์ไปก่อนละ เคลียร์ไปละ จากตอนเนี้ยผมไม่แน่ใจมันขึ้นเนี่ย4/3อ่ะ ตัวเกมมัน bug หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้เนาะ เดี๋ยวผมลองจะล้างไข่ทิ้งให้หมดนะ 6 ฟอง ได้ตัวอะไรบ้าง Ninja Parrot 11% อันนี้อีกตัวหนึ่งแพนด้านี่ง่ายสุดเลยแพนด้าเหมือนเดิม เปิดนานจังวะ กดดิ Parrot ซ้ำ เหมือนไปกดไปแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับบางที อาจจะเกิดจากการเน็ตหน่วง หรือคนเล่นเยอะเนี่ย อันนี้ไม่รู้เนาะ มาได้แต่แพนด้า ครับรวมเลย ได้ big panda นี่ไง big panda โอเคครับ แล้วก็มาทำเหมือนเดิม มันเขียนว่า 4/3 อ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจมันเกิดอาการอะไรขึ้นเนาะ ก็ตามที่กดนี้ครับ กด auto fight แล้วก็เลือกตัวหนึ่ง ตอนแรกเราต้องตีให้ครบ3ตัว แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกมมันเกิดบั๊กหรือเปล่า อย่างผมจะลองตี Cyber Cop ซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วถ้ามันได้ไข่อ่ะ มันน่าจะบั๊ก นี่ไงครับ ตีตัวเดียวก็ได้ไข่ บั๊กหรือเปล่าอันนี้ ลองดู จะได้ไข่2ลูกจริงๆไหม อันนี้1ลูกเนาะ อีกลูกหนึ่ง ถ้าได้นี่คือบั๊ก ได้ไหมไข่ ได้ Squirrel ด้วย ตัวเนี้ย 0.5% เฮ้ย เกมเขาบั๊กหรือเปล่าครับ อันนี้ เฮ้ย ถ้าจังหวะบั๊กอย่างนี้เขาจะเอาตัวเราคืนไหมนี่ เฮ้ย Squirrel ดีกว่าตัวไอ้นี่ครับ King Octopus ระดับ big เฮ้ย ดวงดีแล้วเนี่ย โอเค งั้นกิจกรรมใหม่นี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆลองมาเล่นดูนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจมันคือบั๊กไหมนะ ถ้ามันยังเป็นบั๊กแล้วยังได้อย่างนี้อยู่เนี่ย ก็คือดีเลย เดี๋ยวคลิปนี้ผมน่าจะลงช่วง 7 โมงเช้าของวันที่ 10 ใช่ไหมครับ ตัวเกมก็อาจจะยังไม่แก้บั๊กนี้นะ ถ้ายังไงเพื่อนๆลองมาเล่นกันดู โอเค เรามาต่อกันเลย ส่วนที่เราต้องทำต่อก็คือ เราจะทำการกด auto สู้กับ Ripper Dog ให้ได้ แล้วก็ทำการ rebirth รอบต่อไป มันต้องใช้เวลานานมากเลย 8.8 billion ถ้าเราฝึกต่อให้ถึง 9 billion ผมว่าน่าจะสู้ได้ง่ายขึ้น ลองกด auto train แล้วก็นี่ด้วยครับ auto train ตัวเกมเขามีอัปเดตใหม่เพื่อนๆเห็นปะเนี่ยเขาจะบวกด้านบนเลย มีบอกว่าบวก 1.5 ล้านปะนี่ไง บอกชัดเจนแล้วว่าบวกขึ้นเท่าไหร่ ตอนแรกที่มันไม่บอกเป็นเลขนี้เนาะ ตอนแรกก็จะบวกเป็นปกติไปเลยแบบเพิ่มขึ้นไปเลย อ่ะ อย่างผมลองเปลี่ยนเป็นตัว bicep bicep ก็ 1.2 แล้วต่อยอ่ะ ต่อยครั้งละ 719,000 ใช่ไหม มันก็ทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นเนาะ อย่างนี้ บอกกับเพื่อนๆที่จะมาเช็คเนาะว่าตัวเองจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่กว่าจะฝึกครบ สามารถมานั่งคำนวณได้ ใครเป็นสายคำนวณ เดี๋ยวผมจะรอให้ฝึกถึง 9 billion นะอีกไม่นาน สักแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอนี่ก่อนเก็บของที่เราได้ประจำวันนี่ไงตัวเขียว ตัวเขียวนี่ผมได้กี่ตัวแล้ว ตัวเขียวมีระดับฮิวไปแล้ว ระดับอื่นไม่ต้องเก็บแล้วปะครับรวมไปเลย Toxic Hydra เป็น big หรือผมจะเก็บเอาไว้ดองให้เป็นตัวทองสะสมเล่นๆดิ ทำตัวทองเล่นๆ ผมใส่ตัวดีที่สุด อันนี้ Big Ninja Big Panda มันอยู่ที่ Big Panda ได้51 Big Panda ได้51อันนี้ดีกว่าเนาะ Squirrel ธรรมดายังดีกว่าเยอะเลย จะต้อง570อ่ะเราครบ9 billion แล้วครับ เดี๋ยวผมจะ auto ลอง auto เจ้า Ripper Dog จะเร็วขึ้นไหม พลังมันแค่ 2.7 billion เองอะ พลังเราต้อง 9.1 billion แต่ยังยื้ออยู่นะเนี่ย นานไป ผมว่านานไป แต่ว่ามันก็คงทำ ถ้าเราจะต้องกด rebirth ผมว่ามันก็ต้องทำอย่างนี้แหละครับ เอางี้ เดี๋ยวผมใช้นี่เลย season pass ใช้นี่ ชนะคูณ2จัดไป เรา auto fight Ripper Dog เฮ้ย มัน 5 นาทีหรอ ตอนแรกผมบอก 15 นาทีใช่ไหม เออ ตอนแรกนึกว่า 15 นาที โอเค งั้น 5 นาทีนี้เราจะทำการ auto Ripper Dog ยาวไปเรื่อยๆ แล้วดูว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่ไงคุณมา 750,000 ชนะ 1 ครั้งได้ 750,000 แล้วก็เอาไปคำนวณเลย 750,000 เนี่ย กี่นาที ได้ 5 นาที โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ปล่อย auto ครบ 5 นาทีแล้วนะ ไปดูกันเลยว่าเราจะได้กี่แต้ม ตอนนี้ตัวคูณ 2 ผมก็หมดแล้วนะครับ เลย 5 นาทีมาแล้ว ที่จริงผมปล่อยเกินมานิดนึงนะ เกิน 5 นาทีมานิดนึง เราก็จะได้แต้มมาอยู่ที่ 27 ล้าน ใช่ปะวะ ไอ้นี่มันบังรูปถ้วย ถ้า 27 ล้านเนี่ย ผมยังขาดอีก นี่ไงเช็คตรงนี้ก็ได้ 27 27.5 เราก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะเนี่ย ขาดอีกเท่าไหร่ครับ 6 ปะ บวก 3 ได้ 30 5 ขาดอีก 5 ล้าน 5 ล้าน 5 ล้าน โอ้โห แต่ถ้าเรามาตีแบบไม่มีคูณ 2 เนี่ยก็นาน แต่ไม่น่านานมากเนาะ เราก็น่าจะทำการ rebirth ได้อีกสักรอบ เพราะว่าสู้กับโลก AI น่ะ ตัวต่อไปที่เราต้องสู้เนี่ย มันนานเว้ย แต่ว่า Event Egg โอ้โห ดูดิ Event Egg เสร็จไป 40 ลูก เกมมัน bug เปล่าครับ เฮ้ย ถ้ามันไม่ bug นี่มันดีมากเลยนะเนี่ย ผมตีลูกเดียว ตีแค่ตัว Ripper Dog เนี่ยได้ต้อง 40 ลูกแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิดดูนะ 40 ฟอง จะได้จริงหรือเปล่า มาเลย ฟองแรก Ninja Parrot ไปข้าม สามารถกดกากบาท ปิดมันทิ้งได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมบางลูกก็ไม่มีตัว มันช้าหรือมันค้างหรือยังไงวะเนี่ย อ่ะ ลูก 38 ต้องได้ 3 ตัว โอเค เปิด เฮ้ย ทำไมบางลูกก็ไม่มีตัววะ ผมว่ามันบั๊กครับ นินจาเยติ 5% นี่เป็นเยติตัวแรกเลย ไป แต่เราได้ Squirrel มาแล้ว เราต้องเอาระดับ Squirrel เลย ไปไปไปเปิดเปิดเกมมันน่าจะบั๊กครับ ไข่มันลูกมันก็บั๊กมันลูกมันก็หลอน กดบ้างไม่ กดได้บ้างไม่ได้บ้าง นี่ นี่กดไม่ติด มีอาการหลอนๆช้าๆกดคาร์บออ เดี๋ยวไข่เต็มตัว ตอนนี้เราก็ได้นินจาแพนด้าระดับฮิวจ์แล้วฮิวจ์ระดับใหญ่ฮิวจ์แต่ว่านี่ มันนินจาแพรอท แพนด้าอยู่ไหนวะ ครับน้ำมันอยู่ไหนวะนะนี่ไงระดับฮิว 6.8 68 68นี่น้อยมากเลยนะเนี่ย ตัวที่ไม่ใช่อีเวนต์ยังดีกว่า กด Equip Base เนี่ยดีกว่าเยอะ สรุปครับต้องเป็นนินจา Squirrel ต้องเป็นกระรอกหรือไม่ก็เยติ แต่เยติมัน85ต้องเป็นเยติ3ตัว เยติระดับใหญ่ โอ้เกลือ พบเกมใหม่อีกรอบแล้ว ไข่ยังเป็น26ลูกเหมือนเดิม นี่ไงมีรูปนินจาขึ้นมาละ เกมโหลดแล้ว ตอนแรกไม่มีรูปไข่นินจางี้ปะ เกิดอาการบั๊กเดี๋ยวผมอันนี้ไปด้วย auto train ไปด้วยในตัวเลยระหว่างเปิดไข่จะได้ไม่เสียเวลา train bicep เปิดไข่มา กด เนี่ยมัน reset เป็น0ละ0/3ผมว่ามัน bug ครับ ที่ผมเล่นน่าจะ bug เอาอย่างนี้มันจะได้อีกหรือเปล่าเนี่ย ตีตัวเดียวแล้วได้หรือเปล่าลอง test ดิ test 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 auto fight เอาเป็นนี่เลย เจ้าคนเหล็ก เนี่ยหนึ่งลูกไม่ได้ ได้หนึ่งตัว ตีคนเหล็กอีกรอบหนึ่งนับไหม ถ้าแบบที่แล้วไม่นับเนาะแบบที่แล้วมันต้องตีสองตัวแยกกัน ไม่นับแล้ว auto fight เป็น Cyber Cop Cyber Cop แล้วก็ตีตัว Scrap Trader ได้ไข่หนึ่งลูก อันเนี้ยปกติละแต่เนี้ยเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย3/3 3/3นะผมลองตี Scrap Trader มันต้องไม่ได้ไข่มันต้องกลายเป็น0/3หรือ1เอ้ยต้องเป็น1/3นี่บั๊ก เฮ้ยเยติตัวที่สอง ได้แล้วเยติตัวที่สอง เฮ้ยได้ squirrel เมื่อกี้ใช่ไหมกระรอก เฮ้ยกระรอกสองตัวแล้ว คูณ570หมดไข่5ลูกชุดนี้เดี๋ยวผมจะทำการลองไปตีตัว Ripper Dog อีกรอบหนึ่ง มาเช็คดูว่าเราพลังพอหรือยัง ที่จะตีมันได้ง่ายแต่เราก็ต้องมานั่ง rebirth อีกรอบหนึ่งเนาะตีแล้ว rebirth แบบนี้เราก็ไม่ต้องหาไข่เพิ่มแล้วปะ ไอไข่ตัวเนี้ยระดับพวก เทต้าอะไรพวกนี้ ต้องหาเพิ่มไหมนี่ไงเดอะไม เนี่ยอันนี้ก็ดีกว่านะเนี่ย ผมว่าเล่นอีเวนต์ครับ เคลียร์อีเวนต์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวถ้าเรามีตัวค่า win มากพอเนี่ยค่อยมาเปิดเคลียร์ไข่พวกนี้ให้หมด เราจะทำการชนะแล้วก็สู้ Ripper Dog รัวๆ เพิ่มค่าไอเนี่ยเพิ่มค่าชนะ Rebirth ใช้ Ripper Dog สู้ Ripper Dog ซ้ำๆ เก็บค่า Rebirth ให้พอ Rebirth แล้วก็ฝึกแล้วก็สู้กับนี่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะโลก AI ให้ได้ แล้วก็ใครอยากให้ผมทำคลิปไหนนะครับสามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยหรือไม่ก็เข้าไปในส่วนของชุมชนนะ แล้วไปโหวตเกมใหม่ไปโหวตแมป Roblox กันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ครับ ก่อนจากกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆสนับสนุนได้โดยการ donate เข้ามาในช่องทาง donate ของผมนะครับสามารถดูในรายละเอียดคลิป หรือไม่ก็ฝากเพื่อนๆ กดลิงก์ในคลิปที่จะเป็นลิงก์ Affiliate นะครับผมจะได้ค่านายหน้าจากการขายของ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วคราวหน้าเราต้องมาชนะเจ้าโลก AI ให้ได้ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของพื้นที่นี้แล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเคครับผมว่ามันถึงเวลาของจุดจบสายฟรีแล้ว วันนี้น่าจะต้องจัด กดไป เหลือ249ถ้ากดแล้วผมจะเหลือ1กดไป เรียบร้อยเป็น VIP เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยนี่ไง 7.2 ล้าน คูณ 3 แล้ว เนี่ยไปเสร็จ 5.7 ล้าน กลับมาต่อยเหมือนเดิม จาก 1.1 เป็น 2.3 เฮ้ย 3.3 ล้าน โอเคครับเรียบร้อย คราวนี้แหละผมยาวๆแล้ว จะได้ต่อยอย่างรวดเร็ว โอเคหลังจากนี้จะได้ยาวๆแล้ว ฝึกกล้ามแบบรวดเร็ว VIP ว่ะ หมดละสายฟรีอะ